ฟีฟ่า ฟีฟ่า กำลังจะช่วยฟีฟ่าครับ ฟีฟ่า ฟีฟ่าอยู่นี่ โอ้น่าสงสารจังเลย
ของผมมันที่มันว่ายไปตื้นๆแล้ว
ครับฟีฟ่าครับ เจอแล้วนะครับเพื่อนๆ
ระวังนะระวังนะ ใส่รองเท้าไหม
เจอฟีฟ่าแล้วน่าสงสารจังเลยจะร้องไห้
ระวังนะ
ได้ไหมพี่
บุ๊กไปเอาอุปกรณ์อยู่ ระวังนะระวัง
ระวังใจเย็นใจเย็นนะพี่
รองเท้าไม่ต้องถอดนะเดี๋ยวเศษแก้วเศษอะไรไม่รู้
พี่นี่สายอะไรหรือเปล่า
ถ้าสาม step อะถ้างั้นเดี๋ยวดึงไม่ไหวมันต้องมีทุนแรง
อันนี้ผมต้องดึงไหมพี่
ขอบคุณครับพี่หลอด
ได้พี่
มีญาติเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่บอก เพื่อนน้องนะครับสายตรวจนะครับ มาช่วยกันครับ สายตรวจของเมคานะครับพี่หลอด เยี่ยมมากเลย เยี่ยมทุกคนนะครับ พี่บุ๊กพี่แม็กนะครับช่วยกันครับ ช่วยกัน เพราะว่า ก็หนึ่งชีวิตเหมือนกันนะครับ แม็กจับแม็ก
นี่เอาไปชน
เอาขึ้นดึงเชือก
ไม่ขึ้นมาดึงข้างไหน สองข้างเลยเหรอ
มันดิ้นหมามันดิ้น
ได้พี่
แม็กจับฟีฟ่า แม็กจับฟีฟ่า เอาช่วยกันครับช่วยกัน เยี่ยมมากครับสายตรวจครับสายตรวจเมคา สุดยอดครับน้องๆครับ ขอบคุณพี่ชื่ออะไรนะ
นพดลครับ
พี่นพดลจากที่ไหน
จากมูลที่ร่วมกตัญญูครับ
พี่นพดลจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับพี่หลอด ครับ อ๋อหมาตกน้ำ ขอบคุณมากนะครับคุณพี่เนี่ยนี่จากวินมอไซค์นะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ นี่พี่บุ๊ก ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากครับ นี่ครับเจอพ่อแล้ว ไอ้ฟีฟ่า เอาฟีฟ่าดีใจมาก ใจดีขึ้นมาแล้ว นั่งนั่งฟีฟ่าหายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยยังครับ
นี่ครับ ดีว่ามันไม่ดุนะคุ้นคนด้วย
ครับดีที่มันไม่ดุ
เจอปุ๊บวิ่งว่ายข้ามมาเลย
<laughs> มันคุ้นคนว่า
เดี๋ยวอาบน้ำให้นะ
พี่แม็กเขาเลี้ยงดี
รอแม่ก่อน
ขอบคุณมากนะครับ แม่มาแล้ว
กูว่าอยู่มันไม่ไปไหนไกลเลย แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เออมันดีใจ
เห็นหมา
ดูดิเขาร้องไห้
ว่าผมชอบสังเกตไงว่าทำอะไรกันงงผมก็จะเข้าไปคอยดูไปอะไรเงี้ย
แต่ล้างตัวเลย
ครับ
ได้
ขอบคุณมากครับพี่ที่นี่คนนี้ลงไปช่วย
ได้ครับ
อืม แม่เขาร้องไห้เลย
แล้วพี่นนท์ขับรถต่อได้ไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวกลับบ้านเลย
อืมขอบคุณมากนะครับพี่
ไม่ก็เปิด